สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมีโครงการนะครับ เทปูนนะฮะเทพื้นปูนรอบบ้านนะครับผมนะฮะคลิปนี้ก็คือทำเป็น แนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ต้องการที่จะเท พื้นปูนรอบบ้านด้วยตัวเองนะครับ เดี๋ยวผมขอคอมเมนต์ไว้สักนิดนึงนะฮะว่าผมไม่ใช่ช่างนะครับ ก็ศึกษามาจาก YouTube เหมือนกันนะฮะถ้าพื้นดินนะครับมันเสมอกันนะครับ อันนั้นคือจะทำง่ายนะครับ เราสามารถที่จะวางไม้แบบนะครับ แล้วก็หาระดับสูงต่ำอะไรนิดๆหน่อยๆนะฮะ มันก็จะไม่ไม่ยากนะครับ สามารถที่จะทำเป็นไม้แบบแล้วก็ เทพื้นปูนได้ แต่ของผมเนี่ยมันจะค่อนข้างยากตรงที่ว่า พื้นนะครับ พื้นรอบบ้านเนี่ย พื้นดินรอบบ้านที่มันห่างออกจากตัวบ้านมานะครับ มันค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่า slope ลงนะครับ slope ลงพื้นดินมันไม่เท่ากัน สูง ต่ำเนี่ยค่อนข้างที่จะมากนะครับ เป็นเกือบเกือบหกสิบเซนนะครับ ที่ผมวัดดูนะฮะขั้นตอนแรกนะ ถ้าเพื่อนๆจะทำงานประเภทนี้นะครับ เกี่ยวกับงานก่อสร้างเนี่ย เราจะต้องทำการ ตีผังก่อนนะครับ ตีผังวางหลักตีผังก่อนนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ โยงเชือกสีสีเหลืองๆไปนะครับ อันนี้คือเชือกฟางธรรมดานะครับ นี่นะครับ step แรกเลยนะครับ เราออกแบบในกระดาษแล้วว่าเราต้องการให้มันห่าง ระยะห่างจากตัวบ้านกี่เมตรนะฮะ อ่าแล้วพื้นที่ที่เราจะทำทั้งหมดนะครับ ผมต้องทำผมต้องการให้มันขนานไปกับตัวบ้านเลยนะครับ ก็จะยาวประมาณ ยี่สิบ เมตร ในกระดาษเราสามารถใช้ปากกาใช้ดินสอไม้บรรทัดเนี่ยในการวาดได้ แต่ในหน้างานจริงนะครับ เราทำงานไม่ได้ เราก็เลยต้องมีการ ตีหลักนะครับ ตีหลัก แล้วก็หาวางผังนะครับ ด้วยเชือกเอ็นด้วยเชือกฟางอะไรก็แล้วแต่ทำสะดวกนะฮะ สำหรับระดับระดับความสูงนะครับ ผมจะทำการต่อเหล็กนะครับ จากคานบ้านเดิมนะครับ ตรงนี้ผมวัดด้วยด้วยเลเซอร์แล้วนะฮะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายไว้ให้เพื่อนๆดูนะครับ ต้องขออภัยนะครับผมนะครับ ทำการวัดระดับด้วยเลเซอร์เรียบร้อยนะครับ จากบริเวณหลังบ้านนะครับ ไปหน้าบ้านเนี่ยว่าระดับความสูง มันสูงต่ำเท่าไหร่นะครับ จะเห็นว่ามัน slope นะฮะจากหน้าบ้านเนี่ยมันจะต่ำแล้วก็ค่อยๆมัน slope ด้านหลังเนี่ย ค่อนข้างมากเลย หน้างานของผมนะครับ ก็จะทำการขุดหลุมนะครับ ขุดหลุมที่ระยะทุกทุกสามเมตรนะครับ ผมขุดลงไปประมาณ ห้าสิบเซนถึงสามสิบเซนนะครับ แล้วแต่สภาพพื้นดินนะฮะ นี่นะครับ ตามระยะ ตามระยะสามเมตรที่ผมก็จะทำการ มัดด้วยไอตัว เชือกปอนะครับ เพื่อเป็นจุด mark ว่าตรงนี้คือระยะสามเมตร นะครับสามเมตร อ่าถ้าวันไหนผมทำขั้นตอนอะไรเนี่ย ผมจะพยายามลงไว้ เพราะว่าบางทีทำไว้ทำทีเดียวเนี่ย บางทีมันจะดิสเต็มนะฮะโทรศัพท์เต็มบางทีไฟล์ข้อมูลก็จะจะหายไปนะครับผม ep หนึ่งนะฮะ ep หนึ่งก็คือทำการสำรวจหน้างานก่อนเมื่อเราออกแบบแล้วนะ มาตีผงตีผังอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการขุดหลุมนะฮะขุดหลุม โอเคครับผมยังไงเดี๋ยวเจอกันที่ ep สองนะฮะต่อไปก็คือจะเป็นเรื่องของการ เทลีนนะครับ เทลีนแล้วก็ตั้งเสานะฮะวางแนว โอเค คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ